เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำให้เชฟกินข้าวหมดหม้อเลยนะครับ เมนูนี้ครับ แกงส้มปลาหมึกสับปะรดครับ โอ้ ชื่อแปลกดีเนาะอ่ะเริ่มกันเลยนะครับนำพริกแกงส้มใต้นะครับ แล้วก็กะปิหวานเนี่ยครับ มาละลายน้ำไปก่อนเลยครับ น้ำเดือดขึ้นมาก็ทุกอย่างก็เริ่มละลายแล้วครับ ในส่วนของพริกแกงส้มใต้นะครับ แล้วก็กะปิหวานนั้นนะครับ ถ้าเกิดใครไม่มีเนี่ยทักแชทมาหาเชฟได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมีแอดมินเป็นคนตอบอยู่นะ ต่อไปก็นำเนื้อสับปะรดใส่ลงไปเลยครับ จะมีความเปรี้ยวหวานของสับปะรดนะครับเข้ากันอย่างลงตัวมากๆครับ เมนูนี้ แล้วก็ใส่ตามด้วยถั่วฝักยาวลงไปครับ หั่นท่อนครับ ในส่วนผสมทั้งหมดเชฟได้พิมพ์ไว้ท้ายคลิปหมดแล้วนะครับ ไม่ต้องไปจดกันอยู่ครับ แล้วก็ปรุงรสชาติด้วยผงปรุงรสครับ น้ำตาลมะพร้าวเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ เพราะเขามีความหวานความเปรี้ยวอยู่แล้ว น้ำปลาก็อีกนิดหน่อยครับ ดูสิครับ น้ำแกงสีเหลืองอำพันออกมาเลยคราวนี้ก็ใส่เนื้อปลาหมึกลงไปได้เลยนะครับ มาอยู่ใต้ทั้งทีก็ปลาหมึกนี่ตัวใหญ่ๆอยู่แล้วครับ ดูสิครับ สีของขมิ้นนี่น่ากินมากๆเลยนะครับ ถึงว่าสิครับ คนใต้บอกว่ากินวันละ9มื้อนะครับ เป็นเรื่องจริงครับ เพราะเขาตื่นกรีดยางกันตั้งแต่เที่ยงคืนตีหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็เป็นเมนูเด็ดของทางใต้เลยนะครับ เช้าก็แกงส้ม กลางวันก็แกงส้ม เย็นก็แกงส้ม ก่อนนอนก็แกงส้มครับ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ เชฟมาอยู่ที่นี่นี่แกงส้มมีติดครัวอยู่ตลอดเลยครับ วันนี้ก็เลยนำเอาเมนูแกงส้มมาให้ทุกๆคนได้ดูกันนะครับ พอดับแก๊สแล้วก็เติมในส่วนของน้ำมะนาวลงไปเพิ่มความเปรี้ยวให้มันสว่างขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะครับ รสชาตินี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ อย่างที่เห็นนะ เชฟแทบไม่ได้ปรุงอะไรมากเลยนะครับ เพราะว่าพริกแกงส้มใต้ของเชฟนั้นน่ะ มีรสชาติเข้มข้นอยู่แล้วนะครับ ดูสิครับ ข้าวจะไม่หมดหม้อได้ยังไงล่ะครับ เมนูในวันนี้นะครับ ยังไงไปลองทำตามกันดูนะครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูง่ายๆ ข้าวหมดหม้อแน่นอนครับ สวัสดีครับ